สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิม มาวินพระเครื่อง เครื่องรางหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ อ่า เริ่มจากวันนี้เอาพระเขาเรียกไม่ใช่พระดิ ดาว ดาวเปาวุ้นจิ้นนะครับ เป็นดาวอีกหนึ่งหนึ่งชิ้นที่ทันหลวงพ่อ แล้วก็เป็นประสบการณ์มากมายนะครับ โชคโชนนะครับ <laughs> เป็นไง เออ อันนี้เอาดูเป็นเขาเรียกว่าอะไร เล่นแบบมาตรฐานนะครับ อ่ะ เล่นแบบมาตรฐานนะ ผมจะบอกตามสูตรเขาเลยนะครับ ข้าง เราหยิบเปาวุ้นจิ้นมาเนี่ย เปาวุ้นจิ้นเนี่ยเป็น เป็นดาวบล็อกแล้วนะครับ บล็อกเนี่ยต้องคมนะครับ อ่า เป็นการกดบล็อก บล็อกนี่กดตึกตึกตึกเนี่ยมันจะคมนะครับ แล้วมันจะเหมือนกัน มันจะมีขอบหนึ่งนะครับ มันจะมีขอบที่ปิ้นข้าง เล็กน้อยไม่เยอะ บาง บาง เป็นบางชิ้นนะ แต่ส่วนมากผมเห็นเนี่ย จะขอบจะปิ้นเล็กๆเนี่ย เกยๆขึ้นมากึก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 แบบนี้ อ่า ห้าแฉก เออ ดูพิมพ์คมของห้าแฉกนะครับ คมแฉกหนา แล้วก็ตรงข้าง อ่า ข้างดาวเนี่ย อ่า บางคนก็เรียกเคียงเดือน บางคนก็เรียกเปาวุ้นจิ้นนะครับ ก็แล้วแต่เล่น แต่ส่วน ส่วนตัว ถ้าคุยกันเป็นมาตรฐานเขาบอกว่า อันนี้คือเปาวุ้นจิ้นนะครับ อันนี้คือเปาวุ้นจิ้น เปาวุ้นจิ้นก็โดยรวมก็จะมีการทาสีเคลือบสีดำ แล้วก็สีออกเลือดหมูอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นสี สีดำกับสีออกเลือดหมูที่เขานิยมกันนะครับ แล้วก็ให้ ให้เอียงดูข้าง ข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดเลย เหมือนกับดาวในพัน ไม่ว่าจะเป็นบล็อกในพันธรรมดา ในพันบล็อกแม่น้ำหอม หรือว่าถ้าเป็นดาวบล็อกอ่ะ หรือว่าเป็นพิมพ์พระย่อยก็ตามเหมือนกันหมด อ่า ข้างเครื่องเหมือนกันหมดนะครับ นี่ แล้วก็นี่ พอมาดูด้านหลังนะครับ อ่า พี่ดูจากด้านขวานะ ด้านขวาเนี่ยจะมีตำหนิอยู่ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร นี่นี่นี่ดูตรงนี้ ถ้า ถ้าอยู่ในกล้องมันเป็นซ้ายนะ แต่จริงๆมันอยู่ขวานะครับ ให้ดูตุ่ม ตุ่มด้านบนทางขวานะครับ จะมีขีดลงมาเป็นตัว พี นะ อันนี้ผมยืนยันจากหนังสือที่ผมไปดูมานะ แล้วก็ศึกษาจากเขาตามหลังเขามาแหละ เออ ก็ดูตามเขาอะไรอย่างนี้นะ เราจะดูหลักอย่างนี้ก่อนนะ ให้ผมอธิบายก่อน อันนี้ก็คือตัว P นะครับ แต่ตัว D ก็มีนะ ตัว D ก็มีบางทีไอ P นั่นน่ะ มันโดนเคลือบแล้วมันก็อาจจะเยอะไปการเคลือบของ ของเนื้อดาวเนี่ย มันอาจจะทำให้มัน มันมองไม่เห็น ก็มี อ่า ถ้าดูตำหนินะ ส่วนตัวลักษณะให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ ด้านหลังจะเป็นพิมพ์แปดแฉกนะครับ ดูตุ่มนะ ตุ่มเนี่ยจะเป็นตุ่มเหมือนรองน้ำอ่ะ ไม่ใช่ตุ่มที่ลึกลงไปเลยนะครับ เป็นตุ่มตื้นๆนะ เออ เป็นตุ่มตื้นๆ แล้วก็ดูตรงช่อนะครับ ช่อชัยพฤกษ์ โอเคไหม อ่า แล้วหลุม หลุม หลุมเนี่ยมันไม่ได้บุบลงไปนะ ถ้ามันไม่มีการฝังพลอย เนี่ยรูปทรงเดิมๆจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะไม่ หลุมที่จะตื้นก็จะเป็นอยู่ข้างๆ อันเนี้ยจะเข้าไปนิดเดียวนะ ตุ่ม ตุ่มล่างสุดเนี่ย ตรงช่อชัยพฤกษ์เนี่ย เออ แค่นั้นแหละ ส่วนชิ้นนี้มีกิ่ง ต้องอุดกิ่งนะครับ เออ เปาวุ้นจิ้นเนี่ยต้องมีกิ่ง กิ่งเนี่ยอยู่ที่หัวนะครับ เห็นไหม กิ่งเนี่ยอยู่ที่หัวนะ อ่า มีอยู่ที่หัวนะครับ ก็เขย่าดูได้ กิ๊ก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  อันนี้เสียงผมนะ ไม่ใช่นะ <laughs> เออ ตลกอยู่นะ อ่า อ่า ได้ยินอยู่นะ โอเค แล้วก็มาเล่าส่วนในเรื่องของพิมพ์นี้นะครับ เหมาะกับ อ่า ทุกชนชั้นเลย แต่จะไปดีด้านข้าราชการนะครับ เพราะว่าด้านหลังมีช่อชัยพฤกษ์นะครับ ในการอุดมสมบูรณ์ด้วย อ่า เขาเรียกว่าอะไร การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เกี่ยวกับดาวเล่มนี้นะครับ ข้าราชการเหมาะมาก แล้วก็เป็นดาวพิมพ์ที่สวยคมชัด อีกทั้งยังทันนะครับ ทันหลวงพ่อ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่แพงมาก แต่ก่อนโคตรแพงเลย อ่า แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะแพงเท่าไหร่นะ แต่ผมขาย อ่า ผมขออนุญาตเขาก่อนนะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เอามาอธิบายให้คนอื่นได้ ได้ ได้รู้ด้วยว่า เออ พระพิมพ์เนี่ยควรน่าเก็บไหม น่าสะสมไหม พุทธคุณก็เหมาะข้าราชการ การหน้าที่การงานนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ โชคลาภค้าขาย หรือว่าในการขอพรเนี่ย ดาวเป็น เป็น เป็นหนึ่งปัจจัยหลักเลยที่ทุกคนต่างเข้ามาเล่นหากันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ เขาเรียกว่าดาวเปาวุ้นจิ้นนะครับ อ่า สร้างอยู่ในปีราวๆ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย อ่ะ ตีไป สี่สิบ น่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามวลสารและก็การปลุกเสกทันหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ ก็เป็นพระพิมพ์ที่น่าเก็บอีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับ ถ้าได้ความรู้หรือว่าดูแล้วชอบอกชอบใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ อ่า เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ